ไออิวสลิกมันกระจอก ไออิวสลิกมันกระจอก จีโด เยอะ ไออิวสลิกมันกระจอก ไออิวสลิกมันกระจอกจีโด แล้วดูสาวๆก็เข้ามาแพ็กกับเซนซีโร่จะปีกับกระจอกพวกตัวกระจอกที่ไม่ติดเต็มตัวกระจอกกระจอกกันเกินมึงควรไปหาโรงพยาบาลไปหาหมอจิตเวชแล้วท่องคาถา ดูสาวๆมาแพ็กดูพี่รับพี่แพ็กมาก่อนพี่พาโชจับโชจับโจอิดดูอิสริกกระจอกกระจอกเจ้าบทเนียนเนียนอย่างเสกโลโทหรือถอยหรือต้นมังคีโฟไงพวกมึงกระจอกซันตาแซกอิสริก WOT แบงบาทกระจอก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 แล้วก็ให้ได้รู้พวกมึงกระจอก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 เห็นได้วิทู กระจอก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 จะเอามาเทียบกู กระจอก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 หากกูทำได้กูทำได้ตามฝันกูทำเพลงตามฝันและไม่เคยสนใจว่าพวกมึงจะดังมาจากไหนพวกกู MC ชายไม่สนใจพวกกระทูในก็กระจอกได้แต่ร้องเพลงไปวันๆไม่มีตังค์สักบาทให้ใช้มาตลอดซับวัดซับวัดซับโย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 พวกกระจอกยังไงก็กระจอกอยู่วันยังค่ำอย่างอิวสลิกอิวสลิกไม่ใช่พระเจ้าอย่ามาอวดเก่งอวดใหญ่กูชีพพวกอิวสลิกกระจอกแล้วก็รับสาวๆแล้วก็รักกันมาก่อนแล้วก็ดูสาวพอเจอก็มาก่อนแล้วก็ดูสาวๆพวกกระจอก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 ควรไปหาหมอนะอิสลิกหรือโต้อิสลิกควรไปหาหมอนะกินยาจิตเวชบำรุงสมองทำให้ฉลาดเลิกสูบยาบ้าแล้วสูบกัญชากับยาเสพติดทุกชนิดพวกมึงมันฝรั่งปลอมไม่ใช่ฝรั่งแท้ไอหัวดอพวกมึงมันกระจอกกูดิดให้ควยกูดิดให้ควยดิดให้ควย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 กระจอกควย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 กระจอก กระจอกและยังไม่เจียมตัวอีกไอสัตว์โดนเพลงแรปของดิสของแท้กูโหดกว่าพี่ในดีสัตว์พวกมึงมันกระจอกไม่เคยลงรายการ battle ลงรายการ battle ไม่เป็นชื่อไม่ดังเสียงไม่พอโกงยอดวิวเขาละสิเลยไปโคยมือถือของเขามาเพราะพวกมึงมันกระจอกกันโคตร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 กระจอก โคตรกระจอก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  ก จีโดนพวกมึงมันกระจอกแต่เทียบกูก็จะเทียบไม่ติด จะเอายังไงกับ MC ชายพวกมึงก็เทียบกันก็ไม่ติด เพราะพวกมึงมันกระจอกกันคนๆไม่มีใครสนใจมึง เพราะเพลงมึงมันกระจอก เพลงเด็กปัญญาอ่อน GAV2 แมนคือจึงควีน